สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vgrowth ผมสายัณห์ บุญอาจนะครับ วันนี้เราจะมาสรุปนะครับ graphic design trend นะครับของปี 2026 โดยเราจะใช้ AI นะครับที่เป็น Gemini สรุปกันนะครับ ปกติแล้วนะครับทุกปีเนี่ยเราก็จะมีการสรุปในลักษณะที่ หาข้อมูลนะครับใน part ของ Google หรือ part ของออนไลน์นะครับ ถ้าปีนี้เราพิมพ์ว่า Graphic Design Trend ในปี 2026 เนี่ย ก็จะมีบางค่ายเนี่ยเริ่มปล่อยออกมาแล้วเนาะ อันนี้ผม search ใน Google นะครับ ก็จะเห็นว่ามีเว็บหลายเว็บเลยนะครับ แต่ว่าเว็บที่เคยรีวิวไปในปีก่อนๆหน้านั้น พวก Shutterstock นะครับ หรือว่า ของ Freepik อะไรพวกนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ปล่อยออกมานะครับ แล้วก็ถ้าไป search หาใน part ของ Google หรือ AI Search เนี่ย ก็จะมีค่ายที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับ ก็คือมีค่าย Canva นะครับ ที่ปล่อย Canva Design Trend ปี 2026 มา แล้วก็ค่ายที่เป็น Adobe นะครับ ที่เป็น Design Trend ในปี 2026 เช่นกันนะครับ สองอันนี้น่าสนใจนะครับ ผมเลือก รีวิวนะครับใน part ของ Canva Design Trend ในปี 2026 ขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะว่ามีการ search หาในตัวที่เป็น Gemini นะครับ แล้วก็มีการ recommendation มาอยู่ทั้งหมด 3 เว็บนะครับ ก็หนึ่งในนั้นเป็น Canva นะครับ งั้นเรามาเลือกที่เป็น Canva ก่อน ปกติแล้วเนี่ยตัวที่เป็นเวลาดีไซน์เนาะ อันนี้เป็นหน้าต้นฉบับนะครับ ก็จะเห็นว่า part ของตัวที่เป็น Canva เนี่ย ก็จะเป็นดีไซน์ที่ออกมาในลักษณะที่เราอะครับสามารถที่จะกดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะไล่ดูได้นะครับว่าใน part ของ template นะครับที่เป็นตัว เทรนด์นี้เนี่ยนะครับมี template อะไรบ้าง เพราะว่าเราสามารถกดแล้วก็ใช้ template ตัวนี้นะครับในการทำงานต่อได้เลยนะครับ เขาก็จะพามาที่ตัว Canva นะครับ แล้วก็กดตัวที่เป็น Customize this template ก็สามารถที่จะ edit แล้วก็เอาข้อมูลนะครับ ที่เป็นของเราเนี่ยใส่เข้าไปในดีไซน์นี้ได้นะครับ อันนี้เป็นข้อดีของตัว Canva นะครับ แล้วก็สามารถกดตัวที่เป็น ตัววิดีโอเนาะ อันนี้เป็นโซเชียล มีเดียวิดีโอซึ่งเช่นกันครับ ถ้าเกิดเรากดเข้าไปอะครับ เขาก็จะพาเข้าไปอยู่ที่ template เหมือนกัน แล้วก็สามารถใช้ template นี้มา edit ต่อได้ มาทำงานต่อได้ อันนี้คือข้อดีของตัวเป็น Canva นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมา Canva ก่อน เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยข้อมูลมันจะเยอะมากนะครับ แล้วก็จะทำให้รู้สึกสับสนนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็เลยเอาตัว URL นะครับของตัวที่เป็น Canva เนี่ยใส่เข้าไป ใน Gemini นะครับ แล้วก็ช่วยให้สรุปนะครับแบบละเอียดให้หน่อยนะครับ เขาก็ สรุปออกมานะครับ ซึ่ง ยังไม่ละเอียดนะครับ อันนี้เขาก็สรุปมาเป็นทั้งหมด 10 เทรนด์หลักนะครับ แล้วก็มี เรื่องความละเอียดเนี่ยไม่ได้อธิบายจนเราเนี่ย get หรือเข้าใจโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งอ่านนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยตัวที่เป็น Canva ไม่ได้ใส่ตัวที่เป็น detail อะไรมาเยอะแยะนะครับ แต่ว่าเขาจะให้เห็น part ของเขาเรียกว่าเป็น มุมของดีไซน์ที่เป็น conceptual นะครับ นี้เนี่ยเราอยากได้คำอธิบายเนื่องจากหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราก็อยากเข้าใจว่าในแต่ละธีมแต่ละดีไซน์เนี่ยเขามีวิธีคิดยังไงนะครับ เช่นยกตัวอย่างเนาะเขาก็สรุปมานะครับว่าตัว design trend ของปี 2026 ภายใต้ Canva เนี่ยที่เขาคอนเซปต์ของเขาก็คือธีมหลักของเขาคือ imperfect by design ก็คือแปลว่า ต้อง เป็นลักษณะของความไม่สมบูรณ์แบบที่ตั้งใจสร้างสรรค์นะครับ ก็คือเป็นการแบบเหมือนสวนกระแสนะครับ หรือว่า anti ความเป็น AI ที่มีความสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์เกินจริง สมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็ หันไปลักษณะของเล่นกับความดิบ ความสนุก ความเป็นมนุษย์นะครับ ซึ่ง จะมีความไม่สมบูรณ์แบบนะครับ เขาก็กำหนดออกมาเป็นประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าผมอ่านแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันยังอธิบายได้ไม่ลึกนะครับ ตามที่เราอยากได้ยินนะครับนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกว่าช่วยอธิบายให้ละเอียดขึ้นอีกนะครับ เพื่อความเข้าใจเนาะ ตัว AI เนี่ยก็เริ่มอธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวที่เป็นความไม่สมบูรณ์แบบ ตั้งใจสร้างสรรค์เนี่ยมันสะท้อน เรื่องของความรู้สึกของผู้คนเนี่ยที่เบื่อ ความเนี้ยบ ไร้ที่ติของ AI นะครับ แล้วก็ หันมาโหยหาความเป็น human touch มากขึ้นนะครับ นี่เรามาขยายความคำว่าความเนี้ยบไร้ที่ติของ AI แล้วกันนะครับ โดยผมพาไปดูเว็บที่ชื่อว่า Midjourney ที่ผมใช้ในการสร้างรูปภาพจะเห็นว่าอะไรครับ อันนี้เป็นการ create นะ อันนี้เป็น Top Day เนาะ เมื่อเราซูมเข้าไปจะเห็นว่าเนี่ยครับคือความเนี้ยบของ AI ที่ได้งาน create แบบที่เนี้ยบมากนะครับ เนี้ยบมากกว่าความเป็นมนุษย์ในการสร้างด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความที่คนเริ่มรู้สึกว่า AI มันเนี้ยบจังเลยอะครับ อย่างเงี้ยนะครับ คือเนียนมากนะครับ เห็นตัวที่เป็น detail มากกว่าการถ่ายภาพจริงเสียด้วยซ้ำนะครับ แม้กระทั่ง ภาพของการที่ เขาเรียกอะไรภาพที่มันเป็น candid เนี่ย มันก็ยังดูเนี้ยบ เนี้ยบเกินไปนะครับ ภาพเป็นภาพแบบแม้แต่กระทั่งการ์ตูนนะครับ ภาพที่เป็น texture ภาพที่เป็นตัว feature ในเรื่องของการ create นะอาจจะเป็นพวก realist หรือแม้กระทั่งลายเส้นเองก็ยังดูความเป็นเนี้ยบเกินไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเว็บหนึ่งที่ผมเปิดให้ดูก็คือ เรายังมีความรู้สึกเลยว่าอันนี้สร้างจาก AI แน่นอน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันเนี้ยบนะเพราะว่ามันสวยงามเกินจริงนะครับไปมากนะครับ เช่นเดียวกันผมเปิดให้ดูใน Freepik เนาะก็คือจะเป็นเว็บไซต์สำหรับการ create ตัวรูปภาพนะครับ สามารถ create generate วิดีโอรูปภาพ ตัว ลักษณะของภาพประกอบอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าอะไรครับ อันนี้คือผมคลิกตัวที่เป็น image ที่มีการ gen เนาะก็จะเห็นว่า อันนี้ครับคือคำว่า ความเนียบของการสร้างภาพมาด้วย AI มันสมบูรณ์แบบ จนเกินไปนะครับ ตัวที่เป็นวิดีโอนะครับผมก็ไปคลิกดูที่วิดีโอเนาะอ๋อโอเค มันไม่ขึ้นนะครับ ไม่เป็นไรเนาะเอาเท่านี้ก่อนเพราะว่าเราคงไม่ได้ไปรีวิวตัวที่เป็นตัว Freepik ตัวนี้นะครับ แต่จะสังเกตเห็นว่า มันมีความเนี้ยบนะครับ มันมีความ เขาเรียกว่าต่อให้พยายามสั่งมันให้ออกมาเป็นลักษณะของภาพที่ย้อนยุคอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ยังดูรู้อยู่ว่าพวกนี้มันเป็นภาพที่แบบ create ขึ้นมา ซึ่ง ไอกระแสในการ anti ตัวความเป็นความเนี้ยบนะครับ ก็เลยออกมาเป็นทั้งหมด 10 เทรนด์ที่เขาพยายามสะท้อน ซึ่งเวลามาเทียบกันเห็นไหมครับ ก็จะเห็นว่า คือมันไม่เนี้ยบเลยมันไม่เนี้ยบเลยในมุมของการที่ผมทำงานออกแบบในขาหนึ่งเนาะนอกเหนือจากเรื่องของการทำ digitalmarketing หรือการทำการตลาดออนไลน์เนี่ย part ของการสร้างสื่อแบบนี้เราก็ยังดูว่ามันเป็นงานที่แบบดูหยาบจังเลยนะครับ ดูแบบว่า มีความเป็นเขาเรียกว่า collage นะภาพตัดแปะง่ายๆ เละๆ เยอะๆเนี่ยซะเยอะนะครับ แต่ว่าอันนี้มันคือความตั้งใจของความเบื่อหน่ายของความเนียบอย่างที่เล่ามานะครับโอเค เรากลับไปดูแต่ละเทรนด์กันแล้วกันนะครับว่า AI เนี่ยสรุปเราให้เราฟังยังไงบ้างนะครับ อันแรกเนี่ยเป็น prompt playground นะครับเราลองไปดูเนาะว่า prompt playground เป็นยังไงนะครับ ตรงไม่ตรงยังไงprompt playground นะครับ ตัว prompt playground นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพเนาะแล้วก็ เป็นวิดีโอนะครับที่เป็น prompt playground แล้วก็เป็น template ที่มีให้เราสามารถเข้าไปทำการกดแล้วก็สร้างได้นะครับAI สรุปมาว่านะครับตัว Tech อะครับ เมื่อ Tech เนี่ยกลายเป็นของเล่นและ coding กลายเป็นศิลปะนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์ที่เขาตีความนะครับ เป็นสนามเด็กเล่นแห่ง AI นะครับ แนวคิดของการทำก็คือนำสุนทรียะของโลกเทคโนโลยีนะครับ เช่นพวก coding พวก interface พวกยุคเก่า Retro UI เนี่ย หรือว่าพวกหน้าต่าง pop-up มาทำให้เป็นแบบสนุกสนานขึ้น เป็นสนามเด็กเล่นนะครับ ก็คือมันก็จะมีเรื่อง vibe coding ก็คือการใช้ฟอนต์ที่เป็น monospace นะครับ หน้าจอที่เป็นสีดำสีเขียวมาจัดวางให้ดู มีศิลปะนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการนำตัวที่เป็นGamify Element การนำกลุ่มปุ่มกดหรือว่า Pixel Art นะพวก Windows 95 98 มาใช้เรียกว่าโหยหาอดีตนะ Nostalgia นะครับของยุคอินเทอร์เน็ตเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ใช้คู่สีตรงข้ามที่ฉูดฉาดตัดกับพื้นหลังเรียบง่าย แล้วก็อาจจะมีความเป็นนีออนแล้วบนพื้นสีดำนะครับ อันนี้ก็เป็นบทสรุปนะครับของตัวที่เป็น prompt playground นะครับประมาณนี้ ก็เวลาไปประยุกต์ใช้เนาะก็จะเห็นว่ามันมีความเป็นพิกเซลที่แตกนะครับ มันเป็นความหน้าจอของยุคเริ่มต้นนะครับ ที่เป็น coding ยุคเก่านะครับ แล้วก็พยายามไปสรรหานะครับ ภาพที่มันเป็นภาพย้อนอดีตนะครับ มาประกอบนะครับ มาทำให้มันออกมาเป็นผลงานที่มันดูย้อนยุคนะครับมันดูย้อนยุคเนาะถ้าเรากดไปปุ๊บเราก็จะเห็นว่ามันมีความเป็นขาวดำมันมีความย้อนยุคลงไป แล้วก็ มันดูเป็นลักษณะของความไม่สมบูรณ์แบบนะครับ แต่หลาย ๆ อันก็จะสังเกตว่ามันก็ยังเป็นการ create นะครับจาก AI นั่นแหละนะครับ แต่ว่าเอาตัวที่เป็น element หลาย ๆ อันเนี่ยมาประกอบกันเพื่อทำให้เกิดเป็นอารมณ์แบบนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนเราเลี่ยงไม่ได้กับการที่จะ create element ต่างๆ วิดีโอต่างๆ ภาพต่างๆ จาก AI นะครับ แต่มีธีมหรือมีคอนเซปที่เป็นลักษณะของรูปแบบที่ว่ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็น 1 อันนะครับ ในเรื่องของสนามเด็กเล่น AI อันดับที่ 2 นะครับ ตัวที่เป็น Reality Warp นะครับอ่ะเราไปดู Reality Warp นะครับ part ของ Reality Warp นะครับ อันนี้ก็คือจะเห็นเป็นReality Warp โทษทีนะครับ Reality Warp ก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะของ การที่ดูมันเหนือจริงนะครับ อาจจะไปดูคำนะครับ ตัวที่บิดเบือนความจริงนะครับ ก็คือ โลกความจริงที่ถูก AI บิดจนฝันนะครับ ประมาณนี้อันนี้คอนเซปต์ของเขาก็คือ มันเป็นการใช้ประโยชน์จากความหลอนความเพี้ยนนะครับของ AI เนี่ยที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น hallucination ที่เป็น AI hallucination เนี่ยมาเป็นจุดเด่นในการที่จะพยายามเอามาทำเป็นงาน art งานดีไซน์ที่แบบเหนือจินตนาการนะครับ โดยที่อาจจะใช้ลักษณะของภาพคนหรือภาพวัตถุเนี่ย ที่ ดูเกือบจริงนะครับ ดูเพี้ยนนะครับทำให้รู้สึกเนี่ยสะดุดตานะครับ แล้วก็ใส่สถานที่ที่แบบดูว่างเปล่าลึกลับนะครับเป็นลักษณะของความฝันนะครับ ทางเดินโรงแรมที่มีซี่สิ้นสุดนะครับ การใช้เลนส์ fish eye ที่มันทำให้บวมบิดเบี้ยวนะครับ หรือดูไหลย้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ของ Reality Warp นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะเห็นว่ามันดู อารมณ์ของมันเนี่ยมันดูหลอนๆนะครับ มันดูบิดเบือนไม่เหมือนจริงนะครับ หรือว่าได้ใส่เลนส์นะครับที่มันทำให้เอฟเฟกนะครับ ถ้าเกิด ใครดูทันในยุคที่เป็นยุคเก่านะครับของการทำตัว เรียกว่าเป็นดีไซน์ในสมัย 80 90 นะครับ ดีไซน์ประมาณนี้มันก็จะออกมาเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ มี noise มีความเบลอของเลนส์มีอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็น เทรนด์ที่ 2 นะครับ ต่อมาเทรนด์ที่ 3 เนี่ยคือเป็น explore core นะครับ แก่นแท้แห่งการสำรวจ หยุดเลื่อนผ่านแล้วเริ่มค้นหานะครับ meaning ของเขาคืออะไรเอามาดูภาพก่อนนะครับ จะสังเกตเห็นว่าไหมครับ มีการวางของตัวภาพแล้วก็ตัวไท typo เนี่ยหรือตัวหนังสือเนี่ยในลักษณะที่มันดึงดูดความเป็น text ให้อ่านนะครับมาดูคอนเซปต์กันก็คือ ต่อต้านพฤติกรรมไถหน้าจอไปเรื่อยๆนะครับ ด้วยดีไซน์ที่บังคับให้เราดูช้าลงนะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดนะครับ เจาะลึกดีไซน์ก็คือใส่รายละเอียดนะครับ เล็กๆน้อยๆซ่อนอยู่ในภาพเหมือนกันเกมหาของนะครับ ที่เป็น hidden object แล้วก็จะมีการซ่อนภาพข้อความกราฟิกหลาย ๆ ชั้น ให้คนค่อยๆ แกะดูความหมาย ค่อยๆ อ่าน เพราะมันอ่านยากเนาะก็ต้องใช้เวลาในการดู แล้วก็ตัวที่เป็นลักษณะของการออกแบบให้เชิญชวนให้คนแบบคลิกซูมนะครับ หรือว่าเปิดเนื้อหาที่ซ่อนอยู่เป็นต้นนะครับ นี่คือการ explore core นะครับ ก็คือหาตัวที่เป็นแก่นแท้ของภาพนั้นนะครับ ถ้ากลับไปดู ที่เป็นโซเชียลมีเดียวิดีโอก็จะเป็นลักษณะของบางทีก็จะซ่อนตัวที่เป็น text อยู่นะครับกับภาพนะครับ แล้วก็อย่างยกตัวอย่างเช่นตัววิดีโอเนี่ยนะครับที่เป็นโซเชียลมีเดีย template เนี่ยเวลาเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ภาพมันจะเป็นลักษณะของการที่จะมีการซ้อนกันอยู่นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเพื่อจะไปดูให้มันเต็มให้มันครบอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เราก็จะดูช้าลงเพราะว่าเรารู้ว่าทำไมครับ มีรูปที่มันซ่อนอยู่อย่างน้อย 3 รูป 5 รูปนะครับ เราก็จะต้องหยุดดูว่ารูปที่ 1 เป็นอะไร แล้วก็จะมีเทคแปะ รูปที่ 2 เป็นอะไรมีเทคแปะนะครับ รูปที่ 3 เป็นอะไรมีเทคแปะเป็นต้นนะครับ มันก็จะทำให้คนอยู่กับวิดีโอนี้นานขึ้น เวลาเราไปใช้ในเรื่องของการตลาด เอาไปใช้ในการสื่อสารเนี่ย มันก็จะเป็นจุดที่แบบคนจะดูวิดีโอนี้นานขึ้นเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือการแบบประยุกต์ใช้งานนะครับ เทรนด์ที่ 4 เราจะเห็นว่าเป็นสัมผัสที่จับต้องได้ texture check นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู texture check หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ จะเห็นว่ามีความเป็น texture แล้วก็มี part ที่มันเป็นเขาเรียกว่าใช้พื้นผิวมาประกอบนะครับ พื้นผิวมาประกอบนะ กลับไปดูความหมายก่อนนะครับ ดีไซน์ที่สายตาสัมผัสได้ถึงปลายนิ้วก็คือแปลว่าเราเห็นแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราไปจับแล้วมันหยาบ ไปจับแล้วมันมันอย่างเงี้ยครับเป็นต้นนะครับ ก็แนวคิดคือตอบโต้ความเรียบแบนของหน้าจอดิจิตอลนะครับ ด้วยการเน้นพื้นผิว ที่ดูสมจริงจนน่าขนลุกเนี่ยเรียกว่า hyper realistic texture นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อกี้เราเห็นภาพ ของเนื้อคนผิวคนเนี่ยนะครับที่มันซูมเห็นรูขุมขนจนน่าตกใจนะครับ ซูมลึกเข้าไปจนแบบใกล้มากเป็นต้นนะครับประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ก็จะเห็นว่าอันเนี้ยเราก็จะเห็นว่าโอ้มันใช้ความเป็น texture ที่มันเป็นเหมือนกับ อารมณ์ของสมมติอันนี้มันเป็นโฆษณาของครีมเนาะนั้นก็จะต้องเอาพื้นผิวนะครับของวัตถุดิบนะครับในการผลิตอันนี้นะครับมาผสมมาซูมมาดู texture ของความเป็นเนื้อคนนะครับ texture ของ พื้นผิวของวัตถุดิบทั้งหมดนะครับมาประกอบกันแล้วก็จะดึงความสนใจเรานะครับประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเทรนด์ที่ 5 นะครับก็คือเรื่องของเก๋ไก๋สไตล์ แอปโน้ตนะครับก็คือ Note App Click Chic นะครับ เราไปดูหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับโน้ตเนาะ โน้ตแอป chic นะครับประมาณนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของการที่แบบมีโน้ตมีการตัดแปะดู template นิดหนึ่งนะครับ จะเป็นโน้ตต่างๆที่อยู่บนแฟ้มโน้ต ต่างๆที่อยู่บนวัตถุอย่างเช่นแผ่นซีดีนะครับแปะตัวที่เป็น clipboard นะครับมีการโน้ตนะครับเป็นลักษณะของตัวอะไรก็ว่ากันไปที่เป็นลักษณะของการเรียกว่าเมื่อก่อนก็จะมีการเก็บในแฟ้มแล้วก็เก็บ พวกที่เป็นตัว object แบบนี้รูปภาพพวกนี้นะครับเอาไว้ ลองมาดูเรื่องของ คอนเซปต์ก็คือความยุ่งเหยิงที่จริงใจนะครับแนวคิดก็คือใช้ความสวยงามของสิ่งที่ยังทำไม่เสร็จนะครับเรียกว่า work in progress เนี่ยสะท้อนความจริงใจแล้วความเร่งรีบของยุคสมัยนะครับอันนี้เป็นแนวคิดที่น่าสนใจนะครับ ดีไซน์ก็คือใช้ Screenshot and UI แคปหน้าจอแชท หน้าจอการแจ้งเตือนหรือพวกโน้ตต่างๆในโทรศัพท์มาแปะนะครับเป็น งานดีไซน์ตรงๆเลยนะครับแปะกันมาเลยนะครับหรือเป็นลักษณะของการเขียนมือ ขีดเขียนเนาะ แล้วก็เป็นเหมือนกับพวกวงกลมแก้คำผิดมีลูกศรชี้แบบเขียนง่ายๆนะครับจัดวางไม่สมดุลนะครับรูปเอียงไปมาแล้วก็แปะลง สมุดแบบรีบๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่เป็นเรื่องของ Note App Chic นะครับ ไปดีไซน์ถัดไปนะครับก็คือ Opt Out Era นะครับ Opt Out Era นะครับลองไปดูเนาะ Opt Out Era เนี่ยยุคแห่งการตัดสิ่งรบกวนนะครับความสงบ ในความเรียบง่ายนะครับแนวคิดก็คือการใช้ดีไซน์เพื่อพักสายตาพักใจแล้วก็ ข้อมูลมันเยอะนะมันก็จะเป็น information ที่ overload ดังนั้นเนี่ยดีไซน์มันก็จะออกมาเป็นลักษณะของเรียบง่ายมากๆนะครับมีรูปภาพเดียวนะครับมีรูปภาพที่เรียงกันง่ายๆนะครับแล้วก็จะมีเท็กซ์ใส่ลงไปนะครับเท่านั้นเองนะครับสำหรับการทำแบบนี้นะ ก็จะ มีเรื่องของการใช้พื้นที่ว่างเยอะๆ มากๆนะครับที่เป็น extreme white space นะครับเพื่อให้เนื้อหาเนี่ยโดดเด่นแล้วก็มันสามารถหายใจได้นะครับการจัดวางที่เป็นระเบียบนะครับเส้นคมชัดเลยนะเป็น clean line นะครับถ้าเกิดวางหลายรูปก็จะเห็นว่ามีการวางรูปแบบที่เป๊ะๆนะครับก็คือวางเรียงกันแบบชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการ โทนสีธรรมชาติพาสเทลอ่อนหรือสีขาวดำนะครับ ถัดมานะครับเทรนด์ที่ 7 คือดราม่าครับนะครับชมการละครเนาะเล่นใหญ่ไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะครับแนวคิดก็คือการดึงดูดความสนใจด้วยความเวอร์วังอารมณ์ที่รุนแรง แล้วก็ดูความเป็น ละคร นะครับเราลองไปดูหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของดราม่าคลับนะครับ ประมาณนี้ก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะของ จริงๆตัว footage นะครับหรือตัวองค์ประกอบของตัวที่เป็นงานดีไซน์ครับ มันจะถ่ายเยอะๆถ่ายแน่นๆนะครับถ่ายในความเวอร์วังนะครับอย่างที่คอนเซปต์ว่าไว้นะครับคือเล่นใหญ่นะเล่นใหญ่เนาะมีความเป็นม่านแดงนะครับมีความเป็นการละครอยู่ในนี้นะครับจะเห็นประมาณนี้ แล้วก็ดีไซน์ก็คือจะเป็นการใช้ จัดแสงแบบสปอตไลท์นะครับยุคเก่าเนาะยิงเข้าไปเลยนะครับนั้นเงาเข้มนะครับแสงจัด contrast เยอะนะครับ แล้วก็จะมีการใช้ตัวอักษรที่มีขนาดใหญ่นะครับกระตกตะโกนใส่หน้าคนดู แล้วก็ มีการเคลื่อนไหวที่มันรวดเร็วรุนแรงนะครับตัดแบบฉับไวนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับถ้ากรณีที่เป็นวิดีโอนะครับตามคอนเซปต์เนาะก็จะเห็นว่าลักษณะของเทคโบจริงนะครับแล้วก็มีการแบบตัดเร็วมากนะครับ ประมาณนี้ ถัดมาเนาะเราไปดูในเทรนด์ที่ 8 9 10 จะเป็นเทรนด์ที่มันเป็นregion trend นะครับก็คือเริ่มต้นจากตัวที่เป็นอินเดียก่อนนะครับ คลื่นสไตล์คุณยายนะครับ Granny Wave นะครับรายละเอียดก็คือเป็นการนำลวดลายของ งานผ้าทองงานปักงานฝีมือนะครับสีมันจะจัดจ้านนะครับในแบบอินเดียมาผสมกับกราฟิกสมัยใหม่ ก็จะทำให้รู้สึกเหมือนกับเหมือนบ้านคุณยายที่เปรี้ยวจี๊ดนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าตากันว่าจะเป็นแบบไหนนะครับก็จะเห็นว่า ประมาณนี้เลยนะครับฉูดฉาดนะครับสีสันฉูดฉาดมากนะครับแล้วก็จะมีลักษณะของความเป็นอินเดีย เพราะว่าเอา culture ที่เป็นอินเดียเข้ามานะครับอันนี้คือ culture อินเดียนะครับถัดมานะครับ culture ที่2นะครับ number 9นะครับที่เป็นเทรนด์ที่ 9 ก็คือใช้ความเป็นเม็กซิโกเข้ามานะครับจิตวิญญาณแห่ง zine นะครับ ก็จะได้แรงบันดาลใจมาจากเรียกว่าวัฒนธรรม zine ก็คือเป็นการ ทำมือเนาะ magazine ทำมือนะครับเป็น magazine ใต้ดินของเม็กซิโกก็จะมีความดิบมีความเป็น inkblade นั่นก็คือความเป็นรอยหมึกกระดาษรีไซเคิลตัดแปะ collage นะครับเป็นต้นเนาะเราไปดูหน้าตากันว่าเป็นแบบไหนนะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะออกมาความเป็นเม็กซิโกนะครับ รู้สึกหรือเปล่าไม่รู้เนาะแต่ว่าอินเดียเมื่อกี้นี้รู้สึกมากนะครับ มาแล้วนะเม็กซิโกนะครับ หน้าตาหนวดมาแบบนี้นะครับ สีสันเนาะอาหารอะไรเงี้ยนะครับ มันคือตัว material ที่เอามาใช้มันก็มีความเป็นเม็กซิโกนะครับ ตัวภาพตัว วิดีโอนะครับ ก็จะมีความเป็นเม็กซิกันนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นแบบสเปนนะครับสเปนเนาะ เป็น block party ก็คือเอาเอกลักษณ์ของย่านชุมชนสเปน มีลายกระเบื้องสถาปัตยกรรม แล้วก็บรรยากาศงานเทศกาลท้องถิ่นมาถ่ายทอด ให้เป็น cinematic นะครับโรแมนติก แล้วก็มีมนต์ขลังมาดูหน้าตากันนะครับ โอเคน่า โอเคไหมเดี๋ยวสเปนเนาะอ่ะสเปนสเปน สเปน ขอดู template ที่เป็นสเปนหน่อยนะครับ รู้สึกไหมนะครับ ก็ หลายท่านก็รู้สึกนะความสเปนมาแล้วเนาะพวกรูปพวกนี้นะครับ รูปพวกนี้นะครับ โอเค ก็ทุกท่านสามารถไปดูตัวเว็บไซต์นะครับ ชื่อ canva.com/design-trend นะครับ แล้วก็ trend มี s เนาะประมาณนี้ก็จะเป็นการสรุปเทรนด์ของ Canva นะครับ จริงๆมีอีกอันหนึงที่เปิดค้างเอาไว้เนาะก็จะเป็นเรื่องของ Design Trend ของตัว Adobe ซึ่งไม่ได้อยู่ในวิดีโอนี้เนาะเดี๋ยววิดีโอหน้าค่อยว่ากันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ตัวที่เป็นการสรุปของ Design Trend นะครับของ AI เนี่ยที่เป็นของ Gemini เนี่ยผมว่าในมุมผมเนาะเขาทำได้ดีแล้วทำให้เราสามารถเข้าใจตัวที่เป็นงานดีไซน์ได้โดยเฉพาะบางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องตีความเองยิ่ง ตัว artwork ที่แสดงออกมา แล้วก็เทคที่คำบรรยายมันไม่เยอะมากนะครับนั้นอันเนี้ยตอนเปิดมาครั้งแรกอะแล้ว บางอันเนี่ยต่อให้เรียน art มาเรียนดีไซน์มานะครับ มันก็จะมีความงงๆ เพราะมันเป็นเทรนด์ใหม่เนาะแต่ว่าการใช้ AI มาบรรยายเนี่ย ทำให้เราเนี่ยเข้าใจ ตัวบริบทของการออกแบบ แล้วก็อธิบายด้วยความเข้าใจมากขึ้น เพราะว่าถ้าเราไม่มีการอธิบายตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับ เวลาไปดูเองเนาะอย่างเช่นตัวเมื่อกี้เนี่ยที่เป็น prompt อย่างเงี้ย บางที เราก็ดูเนาะแต่เราไม่สามารถที่จะอธิบายมันกลายเป็น text ที่มันมีความละเอียดได้นะครับ ที่ได้ลึกและชัดเจนนะครับ ผมว่าอันเนี้ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับการที่เราใช้ AI ในการ summarize นะครับ ซึ่งเอาไปใช้อย่างอื่นต่อได้ และอาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้ Gemini สรุปแบบนี้อย่างเดียวเนาะเราสามารถที่จะเอาตัวที่เป็น Notebook LM ในการที่จะ summarize หน้านี้ได้ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นผมลงตัวที่เป็น Notebook LM ของตัวนี้เอาไว้นะครับ ก็เราก็สามารถที่จะ summarize ตัวนี้นะครับในการที่จะกำหนดนะครับ การสรุปตรงนี้นะครับ เพื่อเราจะไปใช้ในเรื่องของ จะไป present นะครับ หรือว่าจะไปใช้การทำงานต่อหรือใช้อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็จะเป็น การสรุปแบบที่เอาไปใช้งานต่อได้เอาอย่างนี้ละกันนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสรุปด้วย AI นะครับ ซึ่งจริงๆก็ เอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าจะสรุปแบบที่ให้เป็น เล่าให้เราฟังนะครับ ที่เป็นเสียงเนาะอ่ะจะเป็น overview ที่มันเป็น sound แล้วกันนะครับ เราก็สามารถให้เขาสรุปออกมาได้ว่าเทรนด์เนี่ย ที่เขาสรุปแบบที่เป็นตัวหนังสือเนาะกับสรุปแบบที่เป็นตัว Notebook LM เนี่ยมันมีความเหมือนกันไหมหรือบางอันเนี่ยมันจะมีเรื่องของการ แตกต่างกันยังไงบ้างนะก็สามารถที่จะสรุปแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้ามันไปเร็วเนาะก็อาจจะเป็นเนื้อวิดีโอแล้วลองฟังกันนะครับ แต่ว่าถ้าตัวสรุปเนี่ยถ้ามันนานก็อาจจะข้ามไปแล้วก็เดี๋ยวเรา ลองไปทำกันเองนะครับ โดยที่เราเข้า Notebook LM นะครับ แล้วเราก็ Copy ตัวนี้นะครับ เพื่อให้ตัวที่เป็น Notebook LM เนี่ย สรุปให้แบบเสียงที่มีการคุยกันนะครับ เพื่อเราจะได้ทำความเข้าใจแบบลึกขึ้น เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยบางทีเราสรุป shortcut มาแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าใจชัดเจนมากขนาดนั้น หรือว่าบางคนไม่ได้มีพื้นฐานในเรื่องของการดีไซน์มาแล้วมาเจอแบบนี้นะครับ ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสวัสดี คิดว่าตัว summarize ของ LM ผมไม่ได้เตรียมไว้เนาะดังนั้นเนี่ย มันก็เลยยังใช้เวลา นั้นเดี๋ยวเรากลับไป ที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือแปลว่าวันนี้เราเริ่มเห็นตัวเทรนด์ที่เริ่มออกมาแล้วสำหรับเทรนด์ดีไซน์ถามว่ามีความสำคัญอย่างไรเนาะจริงๆแล้วเทรนด์เนี่ยมันเป็นไอเดียนะครับ คือแต่ละค่ายเนี่ยก็สรุปมาเนี่ยไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าผมลองเปิดตัวที่เป็นดีไซน์ที่เป็น design trend ของ Adobe แล้วเนี่ย เอาดูคร่าวๆเนี่ยมันก็จะมีความเป็น anti AI ให้รู้อะครับได้ให้เห็นเหมือนกันนะครับ ผมว่าทุกค่ายน่าจะเป็น way เนี้ยคือเราเบื่อความเป็น ดีไซน์ที่มันเนียบแล้วอะนะครับ ดังนั้นก็เลยฉีกไปเลยนะครับ อะไรก็ดูเหมือนเด็กขีดเล่นนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ดูเหมือนเด็กขีดเล่นเนาะกับคนที่แบบสายดีไซน์มาก็จะรู้สึกว่าเออมันแบบมันดูมั่วและดูแบบมันดูง่ายเกินไปเป็นต้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของการสรุปตัว design trend นะครับในปี 2026 นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านในการที่จะนำไปใช้ในเรื่องของการดีไซน์ การทำ digitalmarketing การทำการตลาดนะครับ ให้ดึงดูดให้เกิดความสนใจกับผู้บริโภคนะครับ แล้วเกิด growth นะครับ ก็กดติดตามช่องเราไว้นะครับ มีอะไรใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนนะครับ อัปเดตนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกัน EP หน้า สวัสดีครับ